And now, you're listening to Madam-T Podcast.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ติ้งนะคะ Madam-T ในพอดแคสต์ค่ะ น้องนุ่นก็อยู่ด้วยกันค่ะ น้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
ในพอดแคสต์ครั้งนี้นะคะพี่ติ้งอยากสรุปเรื่องเกี่ยวกับการที่เราได้ชมคลิปของการพัฒนาสายพันธุ์ ที่พี่ติ้งได้พาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวที่สวนของพี่อีทประทีปคำกลางนะคะ ซึ่งเราได้ทำไป 3 EP นี่พี่ก็มานั่งดูกังวลใจว่า พวกเราจะเข้าใจเคลียร์กันหมดไหม นั่งคิดไปคิดมาเอางี้เลยดีกว่าทำพอดแคสต์เอาง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะ เรียกว่าเอามาสรุปให้พวกเราฟังเผื่อพวกเราไม่เข้าใจตรงไหนอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเวลาพี่ติ้งคุยกันเนี่ย บางทีพี่ติ้งก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจตัวเองไม่ค่อยเข้าใจพี่อีทเหมือนกันพอมานั่งย้อนๆดูหลายๆครั้งอ๋อคือ บางครั้งก็เพิ่งจะมาเก็ตนะคะว่าพี่อีทเขาต้องการที่จะสื่ออะไรให้เราฟังให้เรารับทราบในกระบวนการที่เขาจะผลิตต้นไม้ ลูกผสมนะคะ ทีนี้ ลูกผสมต่างๆเนี่ยรายละเอียดมันยังมีแตกแขนงอีกมากมายเยอะมันเยอะอย่างเนาะแต่นี้ไอ้คลิปที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคลิปของ breeder มือโปรเนาะ ก็คือจะเน้นไปที่อันทูเรียมการผสมและการพัฒนาสายพันธุ์อันทูเรียมซึ่งพี่ติ้ง อยากจะสื่อให้พวกเราไปในทิศทางที่ว่าพี่อีทเนี่ยมันเขาไม่ใช่แบบเป็น breeder ที่จะผสมสายพันธุ์อย่างเดียวแต่ว่า คำจำกัดความของพี่อีทเนี่ยสำหรับพี่ติ้งเนี่ยพี่ถือว่าพี่อีทเนี่ยเขาเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าพี่อีทเขาก็จะมีวิธีคิดวิธีการวางขั้นตอนของการพัฒนาสายพันธุ์เป็นขั้นๆเป็นชั้นๆไปค่ะ เริ่มกันเลยก็คือใน EP แรกเนี่ยนะคะตอนที่เราไปหาพี่อีทเนี่ย EP แรกก็คือพี่พาเราไปดูไอ้เจ้าต้นไม้อันทูเรียมที่เขาคัดสรรพวกแม่พันธุ์ที่มีลักษณะดีเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวตั้งต้นในการพัฒนาการคัดสรรเนี่ยลักษณะดีของพี่อีทเนี่ยนะคะสรุปแล้วก็คือ1ต้องเป็นต้นไม้ที่มีเป็นต้นที่แข็งแรงจะเป็นสายพันธุ์อะไรที่อยู่ในโจทย์ของพี่อีทก็แล้วแต่ก็ต้องเป็นต้นที่แข็งแรงแล้วก็โตในไทยได้ โตในไทยได้นี่หมายความว่าโตแล้วก็สามารถปรับตัวให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงได้จริงในประเทศไทยนะคะสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเอาเขาไปเลี้ยงใน EVAP เนาะก็คือ เขาจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สามารถทนต่อสภาพอากาศในประเทศไทยในพื้นราบเช่นในกรุงเทพมหานครหรือประเทศแถบปริมณฑลเนาะ
แล้วอย่างพาพิวอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในประเทศไทยได้หรือยังเพราะว่าหนูก็เห็นว่าในคลิปมันแบบ
พระพิรามิเอนัมเนาะ
ใช่ค่ะในคลิปมันดูแบบว่าไม่ไหม้เหลืองๆเลี้ยงก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่อย่างเงี้ยเลี้ยงยาก
จริงๆแล้วมันเข้ามาอยู่ในไทยนานนานนานมากนะคะแต่ว่าเขามีข้อดีแต่ว่ามีข้อด้อยทีนี้ลุงอีเขาก็เลยเอาข้อดีของพาพิอะ มา คือยังอยากได้มันอยู่แหละดูแล้วเนี่ยนะยังอยากเอามาใช้งานอยู่แหละแต่ว่าก็ต้องเอาข้อด้อยของเขาออกไปให้ได้ลุงอีทก็เลยพยายามที่จะเอาตัว ที่มันเป็นข้อด้อยของพาพิออกโดยการที่เอาไปผสมข้ามกับต้นอื่น
อืม
ข้อด้อยของพาพิก็คือตัวใบมันไหม้จริงๆแล้วพาพิเนี่ยพี่ติ้งมีมันเป็นลูกผสมนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเป็นโคนมาจากอินโดทีนี้อ่ะโอเคแหละถ้าไม่ว่าใครจะใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวก็คือเหมือนกับว่าจะมาเถียงกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ได้รู้ที่มาที่ไปที่มันเคลียร์ชัดเจน ก็จะบอกว่าของตัวเองเป็นตัวแท้หรือไม่แท้อะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าถ้าถึงจะเป็นพาพิจริงๆก็อาจจะมีหลายโคน อาจจะมีเป็นเหมือนกับว่าเป็นโคนของอินโดนีเซียซึ่งถ้าหากว่าเป็นพาพิแท้จริงๆก็อาจจะได้เป็นเมล็ดเนี้ยโคนเนี้ยก็คือเมล็ดเนี้ยชิ้นเนี้ยอาจจะเป็นเมล็ดที่มันอาจจะมีการเพี้ยน พ่อแม่เดียวกันก็หน้าตาไม่ได้เหมือนกันเนี่ยลูกแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะทีนี้เขาก็ยังอยากได้ตรงนี้ก็ยังอยากได้ความเป็นไอ้พาพิเบอร์นี้อยู่ ด้วยความด่างหรือว่าสีของใบหรือว่า ลักษณะเนื้อใบที่มันเป็นกำมะหยี่ ค่ะพี่เขาก็เลยยังอยากจะเอาลงไปผสมอยู่แต่ว่าข้อเสียก็คือมาอยู่เมืองไทยมาช้านานละ มันก็ยัง burn ยังไหม้ด้วยเนื้อใบเขามีลักษณะที่บาง
อืม
แล้วก็ลักษณะด้อยของไม้ทรงฟอร์มที่มัน shape หัวใจเนี่ยนะคะคือมันไม่ทนแดด ในฤดูที่มันค่า UV มันสูงเกินไปเนี่ย
ทำไมมันหน้าใหญ่อะมันบานเหรอ
<laughs> หน้าบานแล้วไง
มันรับแสงได้เยอะเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้จานไอ้ตัว
ตัวรับสัญญาณ
รับสัญญาณรับแสงไอ้พาพิเนี่ยก็คือ ผิวใบมันบางแหละแล้วพอเวลามัน burn อ่ะตัวด้วยตัวเขาก็ด่างด้วยแล้วก็เป็นไม้ลักษณะที่ชอบความชื้นสูง
อืม
ตัวนี้มันไม่ใช่มีปัญหาแค่เรื่องของแดดเข้มอย่างเดียวนะความชื้นน้อยปุ๊บขอบใบไหม้เพราะงั้นมันจะต้องเป็นความชื้นที่มากแล้วก็ร่มค่อนข้างร่มแล้วร่มอีกอ่ะแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่โดนแดดเลยนะคะเขาก็เลยยังอยากได้อยู่เขาก็เลยพัฒนาข้ามกับกรีนแมมบ้าไงพอกรีนแมมบ้ามันเป็นทรงที่มีเนื้อใบหนา อ่ะโอเคกรีนแมมบ้าแข็งแรงมากเลยเลี้ยงในไทยก็คือสู้แดดได้ถึงจะคืออยู่ในร่มรำไรนะคะแต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยเขาก็ยังไหวอยู่ก็คือใบไม่เสียไม่ burn แล้วก็เป็นไม้ฟอร์มใหญ่อีกอย่างหนึ่งต้นไม้ที่พี่อีทเลือกเข้าไปเป็นสารตั้งต้นก็คือข้อ2ก็คือจะต้องมีโครงสร้างที่ดีโครงสร้างที่ดีเนี่ยที่ติ้งสรุปมาให้ก็คือ1จะต้องมีตัวใบที่สวย ทรงต้นไม้ที่สวยแล้วก็มีรากที่แข็งแรงตัวใบที่สวยนะคะดูจาก ตัวใบที่มีใบเนื้อใบหนาเนื้อใบสวยผิวใบดีสีสวยหรือว่ามี texture ฟอร์มใบที่สวยแบบนี้จัดว่าเป็นไม้ใบสวย ทรงสวยก็คือหมายความว่าก้านใบสวยจัดทรงเป็นระเบียบหรือว่าทรงต้นฟอร์มตัวฟอร์มต้นเนี่ยไม่สเปะสปะนะคะมีการจัดระเบียบทรงต้นที่ดีแล้วก็รากที่แข็งแรงรากที่แข็งแรงเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างที่ดีเนื่องจากว่าการที่เรามีไม้ที่มีตัวรากแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคเนี่ยนะคะจะทำให้ต้นไม้เนี่ยกินดีพอกินดีโตเร็วสามารถเป็นแม่พันธุ์ที่ดีติดเมล็ดที่มีคุณภาพได้อันที่3ก็คือเขาก็ต้องเตรียมต้นไม้ให้สมบูรณ์ต้นไม้ที่จะมาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยค่ะจะต้องเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ก็คือหมายความว่าอายุต้นเนี่ยมันได้เวลาของมันไม่ใช่แบบว่าต้นเล็กๆแล้วพอมันติดดอกเนี่ยเห็นหน้าวัวติดดอกปุ๊บก็ไปลูบมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเหมือนกับว่าเขายังเป็นเด็กอยู่มันยังไม่เป็นวัยที่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เป็นสาวแหละเขาก็การถือฝักเขาก็จะไม่ได้ไม่สมบูรณ์เพราะงั้น ต้นที่จะเอามาทำเป็นไม้แม่พันธุ์นะคะอย่างน้อยก็ต้องมีอายุถึง3ปี3ปีนี้พี่ติ้งนับจากเมล็ดนะไม่ใช่แบบว่าแต่ถ้าเป็นหน่อ ที่มันมีต้นแม่ต้นเดิมเขาอายุเขาเยอะอยู่แล้วนะพอเราตัดมาก็ได้หน่อใช่ไหมหน่อเนี่ย6เดือนก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าต้นแม่เขามีอายุมาหลายปีมาแล้ว5ปีมาแล้ว7ปีมาแล้วหน่อเขาก็จะขอให้หน่อเขาสมบูรณ์ปุ๊บตาที่เขาออกมาเป็นหน่อเนี่ยอายุตาเขาได้มันก็เลยนับต่อไปได้เลยนะคะแค่รอให้ต้นสมบูรณ์อย่างเดียวนะคะไม้หน่อ จะถามอายุของแม่พันธุ์เนี่ยต้องแยกก่อนว่าถามอายุตอนที่เขาเป็นเมล็ดหรือว่าถามอายุที่เขา เป็นหน่อมา ก็ต้องดูกลับไปดูนะถ้าเป็นเมล็ดก็ต้องนับจากวันที่เพาะเมล็ด3ปี5ปีแล้วแต่ชนิดบางต้น10ปีนะคะถึงจะได้ฝักนะถ้าหากว่าเป็นไม้เมล็ดแต่ถ้าเป็นไม้หน่อก็ไปดูเลยค่ะว่าหน่อของแม่ต้นแม่เนี่ย อายุมันเยอะหรือยัง
ถ้าเยอะเราก็ใช้ได้
ถ้าต้นแม่อายุแล้วก็นับต่อไปเลยก็คือหมายความว่าอายุเท่ากันค่ะแค่รอให้หน่อเนี่ยมันใหญ่สมบูรณ์ ฝักแรกอาจจะยังไม่ติดเม็ดฝักที่2ฝักที่3ก็จะเริ่มทำได้ละ
แปลว่ากว่าลุงอีทจะได้มา ต้นหนึ่งแล้วเอามาผสมต่อนี่คือเขาก็ต้องรออีกหลายปีกว่าที่
หลายปีลุงอินนี่เก็บผสมไอ้พวกอันทูเรียมเนี่ยถ้ามามัด
ต้นแบบ
จำไม่ผิดนี่ต้องมีถึง7 ปีแล้วนะ
อืม
7 ปีเนี่ยคือนับที่ลุงอีททำนะไม่ได้นับต้นพ่อต้นแม่ที่มันมาว่ามันมีอายุมาเท่าไหร่นะ
อืม
เขาก็คือเขาสะสมมาเรื่อยๆแล้วพอสะสมเนี่ยค่ะการสะสมก็จะเกิดการสังเกตอะ สังเกตมันก็คัดเรื่อยๆคัดออกไป อันไหนดีก็ไม่ให้เพื่อนอันไหนไม่ดีก็ขายให้เพื่อน <laughs> พี่อีทหนูเปล่า <laughs> ฉันล้อเล่นนะ เขาก็จะคัดออกเพื่อที่เขาจะเหลือต้นที่มีคุณลักษณะที่ดีเพื่อที่จะเอามาตั้งเป็น สารตั้งต้นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเราได้อายุของต้นได้ต้นพันธุ์ที่มีอายุที่เหมาะสมแล้วเนี่ยนะคะ ความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์เนี่ยมันจะต้องพี่บอกเลยว่ามันจะต้องสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาในขณะที่เราจะทำการผสมถือฝักนั่นหมายความว่าวัสดุปลูกที่เขาใช้เนี่ยจะต้องเป็นวัสดุปลูกที่มันค่อนข้างจะอยู่ได้นาน เรียกว่าใช้ว่าอยู่ได้นานเป็นปีๆเชียวแหละเพราะไม่งั้นพอจะถือฝักอันนี้ก็วัสดุปลูกหมดอายุอีกต้องมารื้อเปลี่ยน พอเปลี่ยนทีปุ๊บมันก็ทำให้รากมันชะงักสะดุด
อ๋อ
ต้นไม้ตกใจทิ้งฝักทิ้งดอกผสมเข้าไปแล้วก็ใช้ไม่ได้ไอ้จะไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็ตายทั้งต้นใช่ไหมถ้าเกิดรากมันเน่าเพราะงั้นต้องใช้วัสดุปลูกที่มันมีอายุการใช้งานได้นานๆนะคะสำหรับใครที่จะเอาต้นไม้ไปตั้งทำแม่พันธุ์เป็นต้นพ่อต้นแม่เนี่ยนะคะ
อย่างกาบมะพร้าวนี่ยังใช้ได้อยู่ไหม
ไม่ work นะสำหรับการที่เอาไปใช้ทำต้นพ่อแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ต้องแยกเลยกาบมะพร้าวก็คือจะเหมาะสำหรับการที่แบบว่าเราจะขยายพันธุ์บ่อยๆคอยตัดบ่อยๆ ขยายพันธุ์โดยการตัดแยกหน่อนะ
อืม
ใช้กาบมะพร้าวเพราะว่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะเปลี่ยนบ่อยๆอยู่แล้วเงี้ยก็ใช้กาบมะพร้าวมันก็จะทำงานง่าย พอตัดทีนึงก็เปลี่ยนอยู่แล้วใช่ป่ะคะ
อืม
มันไม่ ได้ใช้เวลานานจะหมดอายุพอดี อันนึงเรื่องที่4เลยอ่ะเป็นเรื่องสำคัญ คือ เราคุยกันนอกรอบแต่ว่า พอตอนที่อัดคลิปเนี่ยเราก็ลืมพูดเรื่องนี้กัน นอกจากคัดลักษณะดีทั้งหลายที่บอกมาแล้วนะว่าต้นแข็งแรงมีใบสวยโครงสร้างดีอะไรก็แล้วแต่เตรียมต้นสมบูรณ์อะไรมาเหอะ แต่ถ้าไปเจอต้นที่มันเป็นหมันน่ะ มันก็ งามล่ะคือฉันทำมาทุกอย่างเลย1 2 3ปรากฏว่ามาข้อที่4เนี่ยคือดันมาเจอไอ้ต้นที่มันเป็นหมันพอต้นที่มันเป็นหมันเนี่ยคือกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำมา1 2 3มาเจอข้อที่4ไม่ผ่านปุ๊บก็จบ
อันนี้คือในกรณีของพ่อแม่พันธุ์เหรอ
แห้วเลย ใช่
อ๋อคือยังไม่ได้ผสมไปในสิ่งที่เราต้องการมันก็จะผสมต่อไม่ได้แล้ว
ถ้าพ่อ ใช่คือบางต้นนะคะไม่ค่อยให้ฝักหวงฝักไม่ยอมถือฝัก หรือเป็นหมันไปเลยนี่การเป็นหมันของต้นไม้เนี่ยจะถามว่าจะดูยังไงอะถึงจะรู้ว่าเขาเป็นหมันหรือไม่เป็นหมันก็ดูได้ว่ามันไม่ติดฝักอะค่ะถึ <laughs> งจะรู้ถูกป่ะเพราะงั้นนี่แหละที่ลุงอีเขาใช้เวลานานไง
ไม่ติดฝักคือเอาไปลูบแล้วมันไม่เกิดเม็ดเหรอคะ
ถ้าบางต้นนะคะจะเป็นหมันที่ตัวเมียก็คือบางต้นเนี่ยไม่ยอมถือฝักเขาก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวผู้ได้ แต่บางต้นก็จะไม่ให้เกสรตัวผู้
อ๋อ
เพราะงั้นเราเลี้ยงแล้วเราก็ต้องดูเพราะงั้นการที่เขาสิ่งที่คนที่เป็นนักผสมเป็น breeder ห่วงนะก็คือก็จะห่วงพ่อแม่พันธุ์ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันคัดมายาก
อืมกว่าจะได้ <laughs> กว่าจะได้เป็นแบบ
ต้องคัดแล้วนี่คือไม่ใช่ว่า มีลักษณะ4อย่างที่เป็นข้อกำหนดแต่ว่าขาดข้อใดข้อหนึ่งปุ๊บคือไม่ได้เลยนะมันต้องครบทั้ง4อย่างเลยนะ คืออย่างกับกรีนแมมบ้าค่ะบางต้นบางโคนนะคะ ก็คือ ถือฝักได้ดี Green Mamba เป็นต้นที่มีลักษณะดีนะที่พี่ติ้งบอกว่า ใบเขาจะหนาทรงฟอร์มเขาใหญ่ แต่ว่าถ้าไปเจอโคนที่ ไม่ให้ฝัก ไม่ถือฝักหรือไม่ให้ฝุ่น ก็ หั่นขายได้อย่างเดียวค่ะ หั่นขายก็ไม่ได้ราคานะ <laughs> เพราะว่าคนที่เขาจะไปบีดต่อเขาก็ไม่เอา
อืม
เพราะว่าเขาเอาไปทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือแค่ไปปลูกให้มันเป็นต้นเท่านั้นเอง ทีนี้ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะแจ็คพอตเจอไอ้ต้นที่มันไม่ถือฝักหรือว่าเป็นหมันหรือไม่ให้เกสรเนี่ยนะ มันก็มี ในกลุ่มที่มันเป็นไม้ลูกผสมเนี่ยก็จะเจอเยอะกว่าไม้ที่เป็นสปีชีส์แท้ เพราะงั้นคนส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะหาไม้สปีชีส์แท้เนี่ยมาทำการผสมแล้วมันเป็นหมันก็อย่างบางพวกนี้เป็นพวกไม้แคระไม้ compact อ่ะ ก็จะมีอัตราการเกิดหมันสูงเนื่องจากเป็นการผสมที่มันซ้อนซ้อนซ้อนทับลงไปมากๆ เพราะงั้น มันจะมียีนด้อยที่มันจะโชว์เนาะเพราะงั้น คนที่เขา จะเป็น breeder เขาจะห่วงพ่อแม่พันธุ์มาก คือถ้าเราได้พ่อแม่พันธุ์ที่ดีนะคะ จะทำอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่า คนที่เขาจะเอามาทำพันธุ์ขายเหมือนกัน เขาก็จะต้องดูต้นไม้ชนิดเดียวกัน แบรนด์เดียวกัน สปีชีส์เดียวกัน แต่ว่าคนละต้นกัน คนที่เป็น มืออาชีพจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะเลือกต้นไม้ที่เป็นคนที่มีลักษณะดีทั้งหมด เช่นการเจริญเติบโต สีสันใบ ฟอร์มทรง การเลี้ยงดูที่มันง่าย การทนต่อโรคแมลง ถึงแม้จะเป็นไม้เป็น เดี๋ยวพี่ติ๊กจะยกตัวอย่างว่า ถ้าสมมติว่าเป็น Philo Cherry Red อะ Cherry Red เนี่ยก็จะมีฟอร์มหน้าใบมันจะยาว ใบมันจะบาง ใบมันจะหนา ใบมันจะกลม ทรงก้านยาว ทรงก้านสั้น ถ้าเป็นสวนที่เขาทำแบบมืออาชีพนะคะ เขาจะเลือกทุกอย่างมาก่อนเลย เลือกก่อนที่เขาจะเอามาผลิตนะ เพราะว่าพอมันผลิตแล้วเนี่ยมันคือการเสียเวลาคือความเสียหาย ถ้าหรือว่าไปเจอคู่แข่ง ก็แข่งสู้เขาไม่ได้นะ เพราะว่าไม้ชนิดเดียวกันแต่ของคู่แข่งเราสวยกว่าน่ะ
อืม
เพราะงั้น การที่จะหาแม่พันธุ์เข้าสวน อันนี้ต้องเลือกนะคะ เพราะว่าทุกอย่างถ้าเราไม่คัดแม่พันธุ์แปลว่าเราทำงานฟรีค่ะ มาใน EP ที่2นะ เมื่อพี่เขาก็รวบรวมแม่พันธุ์ที่เขามีลักษณะที่เขาต้องการได้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เขาก็นำพืชที่มีลักษณะดีใน EP ที่1นั่นแหละมาผสมให้เกิดเมล็ดแล้วก็เอามาเพาะ คือการผสมของพี่อีทเนี่ยค่ะวิธีคิดของพี่อีทเนี่ย แยบยลอยู่อย่างหนึ่ง เวลาถ้าเป็นคนโดยปกติทั่วไปนะคะเขาจะผสมต้นไม้เนี่ยเขาก็คิดแค่ว่าไอ้นี่ตัวผู้สุกอันนี้มันผสมตัวเมีย
อืมอืม
ใช่ไหมก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้ตามที่เขาจะฝัน แต่ของพี่อีทประทีปเนี่ยนะคะเขาจะคิดอยู่ที่ปลายทางเลยค่ะว่า เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาอะไรมาผสมกันดีนะเขาจะไปคิดว่าเขาอยากได้ต้นไม้ที่มีหน้าตายังไง
อืม
ในโลกเนี่ยที่มันยังไม่มีเนาะเช่นอยากได้ต้นไม้ใบใหญ่ แล้วมันก็ด่างแล้วก้านมันก็ ไอ้ Green Mamba เนี่ยมันก็มีลักษณะแบบนั้นแต่ Green Mamba เนี่ยมันไม่สวยตรงก้านมันยาวเกินไป ก็เลยเอา
อืม
Green Mamba เนี่ยมาผสมกับ Hoffmannii ก่อน เพื่อให้ได้ Green Mamba ที่มีหน้าใบใหญ่เหมือนที่ตัวเองชอบแหละ แต่ว่าได้ก้านสั้นแล้วก็การจัดระเบียบทรงต้นเหมือน Green Mamba
เหมือนฮอมมาเนีย
ขอโทษเหมือน Hoffmannii
อืม
ใช่ไหมคะตามต้นแข็งแรงพอได้ทรงต้นมาบึ๊บเขาก็ถึงจะเอาไปหาต้นพ่อพันธุ์ทรงต้นเนี่ยนะคะต้นแม่พันธุ์เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดทรงต้นถ้าพี่ติ้งจำผิดอะไรยังไงเนี่ยต้องขอโทษนะคะถ้าพี่ติ้งจำสลับนะถ้าพี่ติ้งจำได้นะก็คือพี่เขาแยกสายแม่พันธุ์ไม้แม่พันธุ์ไม้เนี่ยคือถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยฝักตัวเมียเป็นดอกตัวเมียที่ใช้ถือฝัก เวลาให้ต้นออกมาเนี่ยนะคะ ลูกก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่เป็นทรงฟอร์มโครงต้นโครงก้านเนี่ยเหมือนแม่
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้ที่เราเอาเกสรมาเนี่ยค่ะเขาก็จะให้ ตัวผิวใบแล้วก็สีไปทางพ่อเราเอาเกสรใครมาก็ไปดูค่ะว่าสีเนี่ยมันจะมาลงกับแม่เป็นแบบไหนทีนี้พี่อีประทีปเนี่ยเขาก็จะไปคิดที่ปลายทางก่อนว่าเขาอยากได้หน้าตาลูกออกมาเป็นแบบนี้จึงก้านแบบนี้ต้นแบบนี้สีแบบนี้เขาก็ไปแต่งปั้นส่งพ่อส่งแม่รอไว้พี่อีเขาจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านคนไม่เหมือนคนอื่นแหละก็คือคนอื่นก็คือคิดแค่ว่าเอาอะไรมาผสมกันแต่พี่ก็คือเขาคิดจากปลายทางกลับมาหาต้นทางค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็คือคิดจากต้นทางแล้วค่อยได้ลูกแบบไหนก็คือค่อยไปหาปลายทางใช่ไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างของความแปลกที่ดีนะคะถ้าเราแบบว่าเรามีเป้าหมายแล้วตั้งโกไว้ก่อนแล้วเราก็หาช่องทางที่จะไปตามเป้าหมายที่เราหวังไว้มันก็เป็นอะไรที่โอเคมันก็มีจุดหมายปลายทางแหละ
แต่มันก็ไม่มีอันไหนที่ผิดนะใช่ไหม
ใช่ใช่แต่มันก็ไม่มีอันไหนที่ผิดนะคะทุกวิธีถ้าหากว่าเราทำแล้วมันใช่อ่ะ ผลมันออกมาได้อะแต่ว่าที่ถูกก็คือมันต้องมีการวางแผนแหละ
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือต้นอ่อนที่พี่อีเขาเอามาเนี่ย เขามาเพาะแล้วเขามาคัดอีกนะไม่ใช่ว่ามันมีหลายสวนนะคะมีหลายคนนะคะที่แบบว่าเขาเป็นมืออาชีพและเป็นฟาร์มใหญ่ๆเขามีพื้นที่มากๆเนี่ยค่ะ เขาเพาะเสร็จแล้วเนี่ยต้นไหนใช้ไม่ได้ลักษณะไม่ดีเขาไม่ขายออกค่ะเขาทำลายทิ้งด้วย เหมือนที่เนเธอร์แลนด์ที่เราไปเดี๋ยวพี่ติ้ง เดี๋ยวหลังจากไอ้ EP นี้หลังจากพอดแคสต์นี้นะคะ เดี๋ยวน้องนุ่นต้องกำลังทำตัดคลิปของเนเธอร์แลนด์อยู่จะมีการเรื่องคุยถึงเรื่องการคัดสายพันธุ์ ใช้วิธีเดียวกันก็คือว่า เขาก็จะทำลายทิ้งในส่วนที่มันไม่ complete อะไม่สมบูรณ์แบบอะเขาก็จะคัดเฉพาะต้นที่มันดีๆออกมาเลย
แล้วทำไมถ้าสมมติขายก็อาจจะได้เงินนะทำไมถึงทำลายทิ้งอะ
เขาก็ไม่อยากให้สายพันธุ์ของเขารั่ว
อ่า
เขาก็ไม่ให้สายพันธุ์ของเขารั่วเลยเพราะงั้นถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคนก็คือเขาจะไปต่อเพราะงั้นอันเนี้ยอย่างที่มาบอกไงคะว่าอะไรที่มันเหมือนกับว่าเขาพัฒนามาแล้วน่ะเหมือนกับมีส่วนหนึ่งที่เขาเดินมาแล้วครึ่งทางแล้วอะ
คนไปต่อก็จะง่ายขึ้น
คนไปต่อก็จะง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ของพี่อีทเนี่ยพี่อีทเขาก็แบ่งขายบ้างนะเพราะพี่อีทเขาก็ไม่ได้หวงขนาดนั้น
อืม
ของลุงอีทเขาก็ไม่ได้หวงขนาดนั้นคือเหมือนกับว่า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีก็คือของพี่อีทประทีปนะคะเขา มีบันทึกว่าต้นไม้ต้นไหนทำมาจากต้นไหนสามารถสืบสายเลือดไปได้สืบค้นหาสายเลือดพ่อแม่พันธุ์ได้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝากไว้เลยเพราะว่าการที่มีการจดบันทึกข้อมูลพวกนี้ค่ะมันก็จะมีประโยชน์กับเราแล้วก็มีประโยชน์ในการขายด้วย
อืม อืม
ถามว่าต้นไม้ที่มันมีที่มาที่ไปเธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครตอบได้ถามได้ตอบได้ไม่ใช่มั่วตั้งเทียนเอาแบบนั้นนะคือหมายความว่าต้องมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นเครดิตที่ดีกับต้นไม้ด้วยไม่ใช่เครดิตของสวนอย่างเดียวนะ ก็จะเป็นเครดิตของต้นไม้ด้วยว่าต้นไม้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะคะต้องพวกเราอาจจะแบบว่าอาจจะอ่อนด้อยกับการจดบันทึกไปหน่อยนะหลายๆคนนะคะทำต้นไม้แล้วก็น่าเสียดายโอกาสที่ทิ้งขว้างไม่ได้ไปจดบันทึกอะค่ะพอสืบค้นไปแล้วปุ๊บหาไม่เจอไม่รู้อะไรเป็นอะไรจะไปจดชื่อไปขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชอะ
อืม
ก็ขึ้นไม่ได้
พอไม่รู้มาจากไหน
เพราะไม่รู้ว่ามาจากไหนก็จะไม่ได้รับการยอมรับนะคะมันก็ต้องเป็นไปตามกติกานะ เสร็จแล้วพอเราได้โครงสร้างพอใน EP ที่2เนาะนี่เราแวะออกนอกเรื่องนี่พยายามจะบีบให้เราอยู่ในเรื่องนะเราเลี้ยวไปอีกแล้วพอเราได้ต้นใน EP ที่2เราก็คือได้ต้นที่ได้จากพ่อแม่ลักษณะดีใน EP ที่1อันไหนไม่ดีคัดออกอันไหนไม่ดีคัดออกอันไหนดีเก็บไว้แล้วก็เอาแต่ละโครงสร้างเนี่ยนะคะ มาทำ ตามเป้าหมายที่พี่ประทีปเขาวางแนวทางไว้ค่ะ สุดท้ายอะค่ะ เขาก็พัฒนามาเป็นหลายๆชั้นนะคะพัฒนาโครงสร้างของแม่พันธุ์พัฒนาโครงสร้างของพ่อพันธุ์แล้วก็เอาพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ดีในชุดที่2ชุดที่3ที่เขาพัฒนาได้เนี่ยค่ะเอาเข้ามาใส่กัน พอเอาเข้ามาใส่กันแล้วปุ๊บเนี่ยสุดท้ายก็คือจะเป็น EP ที่3ที่พี่อีเขาเอาต้นออกมาโชว์ก็คือเป็นกรีนแมมบ้าผสมกับพาพิลามิเอนัมค่ะรู้สึกว่าพี่อีจะใช้กรีนแมมบ้าถือฝักหรือใช้พาพิถือฝักเนี่ยจำไม่ได้ไม่แน่ใจก็คือทำให้แบบว่าได้โครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็ได้ลายของพาพิแต่ตอบโจทย์ของพี่อีทก็คือมันเป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงได้จริงในสภาพอากาศของกรุงเทพมหานครคือบางที่เลี้ยงต้นไม้ได้สวยเนื่องจากว่าความชื้นในจังหวัดนั้นอ่ะมันชื้นมากแต่พอย้ายจังหวัดปุ๊บอ้าวตุยเลี้ยงได้แต่ไม่งามอะค่ะเหมือนไอ้รีเกลนะพวกเราสังเกตไหมลิเกอรี่ก็คือไอ้อันเชเลียมรีเกลน่ะค่ะเลี้ยงได้2ใบเลี้ยงได้2ใบ2ใบ3ใบได้อยู่แค่นี้3ใบนี่คือเก่งแล้วเพราะว่าสภาพอากาศของเราอ่ะมันไม่เหมือนกับทางเอกวาดอร์เนาะมันก็เลยทำให้ไม่เหมือนอเมริกาใต้ไม่เหมือนพื้นถิ่นที่เขามีเป็นถิ่นกำเนิดของเขาลิเกอรี่ก็คือมีข้อด้อยแบบนี้ถึงไม่ตายอ่ะแต่มันก็ไปได้ไม่สุดไม่ top form ทีนี้พอต้นที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็คือต้นนี้ค่ะก็คือเป็นกรีนแมมบ้าที่พัฒนาก้าน shape ทรงมาให้เรียบร้อยแล้วอันนั้นน่ะคือก้านมันก็จะไม่ยาวไม่อ่อนก้านแข็งแรงเพราะว่าได้ทรงต้นฟอร์มที่คัดสายพ่อแม่พันธุ์มาได้อย่างดีแล้วเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาตรงการจดบันทึกที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังทุกคนนะคะถ้าเวลาเราต้องการที่เราจะเอาไปผสมต้นไม้นะ จดบันทึกวันเวลาชื่อพ่อแม่พันธุ์การที่เราจดบันทึกวันเวลาเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลว่าเราผสมต้นเนี้ยตอนวันไหนเดือนไหนตอนเช้าตอนเย็นผลของมันออกมาสามารถติดเมล็ดติดฝักได้ดีไหมบางคนบอกว่าผสมกลางคืนบางคนบอกว่าผสมตอนเช้าลองมันทุกอย่างเลยแล้วก็บันทึกไว้
เผื่อ เวลามีผลด้วยเหรอ
เวลามันมีผลของการบานของเกสรไหม
อ๋อ
มันจะติดผลดีหรือไม่ดีพิตติ้งของพิตติ้งเนี่ยนะคะอย่างกับซูเปอร์บัมเนี่ยมันจะบานตอนกลางคืนแต่ว่า สังเกตเกสรได้ยากเพราะว่าซูเปอร์บัมเนี่ยเขาจะ มองไม่ค่อยเห็นฝุ่นเราต้องสังเกตดีๆเลยเพราะฝุ่นของละอองเกสรเขามันจะละเอียดมากแต่ว่าตัวเมียเนี่ยก็มองไม่เห็นน้ำที่เยิ้มอีกทำได้อย่างเดียวคือดมกับสังเกตจากแมลงค่ะ แมลงเขาจมูกดีกว่าเราแน่นอนถูกปะ เขาก็โดยสัญชาตญาณของเขาเขาก็จะไปไต่แต่ว่าพี่ติ้งก็สังเกตว่าตอนเช้าน่ะแต่เช้าเลยนะคะเดินมาดูเจ้าซูเปอร์บัมเนี่ยปรากฏว่าไม่มีกลิ่นแต่จะมีกลิ่นตอนประมาณทุ่มสองทุ่มซึ่งเราก็บอกไม่ได้ทีแรกเราก็เข้าใจว่าอันเทเรียมมาบานเช้าฟิโลอ่ะบานค่ำ
บ้านกลางคืนอืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ซูเปอร์บัมบานเวลาเดียวกันกับฟิโลฟิโลแต่ละต้นก็มีเวลาบานที่ไม่เท่ากันอาจจะบานแบบหัวค่ำแบบว่า6 โมงเย็นยังไม่ค่ำเลยยังไม่ทันจะมืดเลย บางต้นก็บาน2 ทุ่มบางต้นก็บาน4 ทุ่ม เพราะงั้นเราต้องคอยสังเกตเลยค่ะเดี๋ยวมาถามพี่ติ้งว่าพี่ติ้งครับต้นนี้บานกี่โมงต้นนี้จะบานกี่โมงไม่รู้จ้ะ
อืม
<laughs> เพราะว่าพี่ก็ต้องเดินดูเหมือนกันนะคะคือ เราจะมีไฟฉายค่ะชาร์จไว้สำหรับตียุงแล้วก็เดินส่องเกสรดอกไม้นะคะกลางคืนก็คือเราก็จะเดินส่องดู อันนี้ ช่วงนี้ก็จะทำเกสรได้ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าฝนตกพอเวลาเราเห็นเกสรเนี่ยค่ะพอผสมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องติดแท็กชื่อที่ก้านจานรองดอกให้เรียบร้อยแล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบไว้ก่อนค่ะครอบไว้แต่ไม่ต้องไปมัดปากถุงนะคะ ครอบสวมไว้สำหรับกันน้ำฝน พอเวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันจะได้ไม่ล้างเกสรแต่พอเราเห็นเริ่มต้นไม้นะเริ่มติดละเริ่มมีการผสมได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วเราก็ค่อยถอดถุงพลาสติกอันนั้นนะออกคือยังไงมันไม่ต้องล้างแล้วค่ะเพราะมันผสมติดเรียบร้อยแล้วเนาะก็อาจจะสวมไว้สักประมาณ5วันนะคะแล้วเราก็เอาออกลองสังเกตดูค่ะ
อืม ไอ้ที่แบบว่าที่หนูเห็นคนเขาเก็บเกสรไว้แช่ไว้ในตู้เย็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้คือเพราะว่า ดอกตัวเมียมันยังไม่บานกับเกสรตัวผู้มันออก
เกสรมันบางไม่ตรงกันใช่ ไม่ใช่คนไหนหรอกคนที่เก็บนั่นคือ
<laughs> คือแม่
มาม่านี่แหละ
คือมา คือมันบานไม่ตรงกันก็เลยต้องเก็บเกสรตัวผู้ไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอามาผสมเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ก็คือบางรอบเนี่ยเจอแต่ตัวผู้บานเต็มไปหมดเลยแต่หาตัวเมียผสมไม่ได้คือพี่ติ้งก็ทำแบบมือสมัครเล่นนะคะจริงๆแล้วเราต้องบอกก่อนว่าคือคนทุกคนแหละมันก็ไม่ได้มีใครเก่งไปหมดทุกเรื่องเพียงแค่ว่าก็พยายามที่จะเรียนรู้แหละทีนี้ถ้าแล้วเราไม่ได้เป็นมืออาชีพเราไม่ได้เป็นแบบเราไม่ได้มีความถนัดในด้านเป็นนักผสมพันธุ์หรือนักพัฒนาพันธุ์พืชพี่ติ้งก็เลยไม่กล้าอธิบายด้วยตัวเองพี่ก็เลยพาไปหาพี่อีทอะไรเงี้ยค่ะทีนี้มีคำถามอะไรไหมน้องนุ่นสงสัยอะไรไหมน้องนุ่นเป็นคนตัดคลิปค่ะแต่ว่าคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบนะคะจาก Art Leaf Garden แล้วก็เพื่อนๆของน้องโบอีก2คนน้องจุ๋มนะ ก็กับแฟนของน้องจุ๋มอะค่ะมาช่วยพี่ติ้งถ่ายทำคลิปตอนนั้นช่วงนั้นก็คือน้องนุ่นเรียนอยู่ค่ะแล้วช่วยเยอะเลย นะคะน้องโบกับเพื่อนๆมาช่วยพี่ติ้งในการทำคลิปถ่ายคลิปนะเสร็จแล้วน้องนุ่นก็มาช่วยเพิ่มเติมก็คือหลังจากสอบเสร็จนะคะก็เลยมาตัดต่อ
แต่โหดมากนะทำ3คลิปในวันเดียว
ทำ3คลิปในวันเดียวคือกลับมานะคะสลบเลยจริงๆคือมันอยู่กลางแดดนานอ่ะ
อืม
มันร้อนจัดเรียกว่ากลับมานี่คือแย่งกันนอนแย่งกันหลับทุกคนเลย มีคำถามมาคลิปนี้ทำไม นานมากนานมากมาดามทีกว่าจะออกคลิปแต่ละคลิปเนี่ยคือทุกคนรอนานมากไม่ได้อยากให้รอนานค่ะแต่ว่าปัญหาของการนานอันนี้นะคะมันต้อง <laughs> อยู่ที่น้องนุ่นค่ะน้องนุ่นเป็นคนถ่ายทำให้นะคะส่วนใหญ่แล้วก็น้องนุ่นก็เป็นคนตัดต่อให้ นี่น้องนุ่นก็เรียนเยอะค่ะ ต้องเข้าคุณแม่ก็ต้องเข้าใจลูกนิดนึงก็คือต้องอิงเรื่องการเรียนไว้เป็นหลักนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนตัวของพี่ติ้งเนี่ยเวลาจะทำคลิปในแต่ละครั้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือพี่ไม่ใช่เป็นมืออาชีพใช่ไหมไม่ได้เป็นมืออาชีพในหรือว่าไม่ได้เป็น expert ในทุกๆเรื่องการที่เราจะทำคลิปเนี่ยค่ะก็อยากให้ได้คลิปที่มันมีคุณภาพในเมื่อจะแบบนานๆจะได้คลิปออกมาสักครั้งหนึ่งจะได้มีเวลาว่างมาทำคลิปให้พวกเราดูกันสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ติ้งก็ต้องทำการบ้านเหมือนกับว่าหาข้อมูลอะอย่างกับงานของพี่อีทเนี่ยนะคะกว่าพี่ติ้งจะทำได้เนี่ยนะคะ หนึ่งตัวเองไม่ได้เป็น breeder โดยมืออาชีพเนาะพี่ก็ต้องค่อนข้างหาข้อมูลก่อน ต้องไปคุยกับพี่อีทไปรอบหนึ่งก่อน แล้วก็อีกรอบหนึ่งถึงจะเอามานั่งทำคลิปได้เอามาประมวลผลนะคะแต่ถ้าอะไรพี่ติ้งทำเอง ก็คืออันนั้นเป็นเรื่องที่พี่รู้อยู่แล้วไปหาข้อมูลเพิ่มเติมบ้างก็มีเพื่อนๆน้องๆมาช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมก็มานั่งคิดนั่งทำแต่ว่าแต่ละคอนเทนต์นะคะกว่าจะทำออกมาได้เนี่ย อาจจะเป็นด้วยว่าไม่ใช่มืออาชีพด้วยก็อาจจะทำให้แบบว่าช้าหน่อย แต่ว่าก็พยายามจะแบบว่าเลือกที่มันถูกต้องค่ะขนาดแบบนี้ก็ยังมีข้อผิดพลาดนะพอกลับมาดูเอ้าตรงนี้เราพูดผิดนี่หว่าบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ได้สังเกตจริงๆพี่สารภาพมาบางทีมันก็มีช่วงที่มันผิดนะมันก็มีผิดบ้างนะคะหรือว่าเวลาพี่ติ้งทำให้ข้อมูลตรงไหนผิดเนี่ยพวกเราเนี่ยค่ะก็ถ้าเรารู้อะ FC พี่ติ้งก็ต้องช่วยทักนะคะอย่าปล่อยพี่ผิดนะคะอายคนอื่นพี่ก็จะอายคนอื่นก็ไปไกลกว่านี้เนาะเราก็ทักมาเอ้ยพี่ติ้งคะตรงนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ไหมพี่ติ้งยินดีรับฟังค่ะแล้วเราก็จะได้แบบว่ามาแชร์ความรู้กันด้วยโอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะชอบไม่ชอบกดแชร์กดไลค์ให้พี่ติ้งด้วยนะคะแต่ชอบหรือไม่ชอบก็ต้องกดแชร์กดไลค์นะคะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ